ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งครับในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนบ่ายนะครับจีนเมื่อเช้าเจาะ 76 ตรงๆนะครับ ยังไงลุ้นภาคบ่ายต่อหรือดูทางไปเบาๆก็ได้นะครับจีนบ่ายประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับกรุณากดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าในคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามเนาะ ช่วยดูโฆษณาครับจนกว่าจะจบจนกว่ามันจะรันเป็นคลิปที่ผมพูดนะครับ แล้วก็ใครคิดดีทำดีกับช่องผมขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านนะครับ ในทางกลับกันครับพวกคิดไม่ดีก็ขอให้ได้สิ่งนั้นกลับไปนะครับผม โอเคครับ จีนบ่ายจีนบ่ายจีนบ่ายชอบ เมื่อวานจีนบ่ายพิกัดมานะครับพิกัดมา บ่ายนี้มันลบไม่เยอะอาจจะไปบวกก็ได้ผมว่าชอบห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ชอบศูนย์มากกว่าห้าเล็กน้อยครับ เจาะครับหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็ชุดห้าครับ สี่ห้า หกห้าแล้วก็เจ็ดห้าครับผม หลักร้อยใส่ห้าครับหลักร้อยใส่ห้า เนาะลองพิจารณาดูครับ ถ้าเมื่อเช้าเมื่อเช้ามันปิดพี่น้องบ่ายก็อาจจะเป็นพี่น้องก็เน้นไปที่หนึ่งเก้าไอ้ขอประทานโทษครับเน้นไปที่หนึ่งศูนย์กับเก้าศูนย์ไปจับคู่ตามตารางเอานะครับแล้วก็สี่ห้าหกห้าไงลอง ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับจีนบ่ายเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันห้างเสงในคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ ฝาก พิจารณาด้วยแล้วกัน <laughs> จงเป็นนักลงทุนครับอย่าเป็นนักพนันนะครับโดยความปรารถนาดีจากช่องอาร์ตนิเคอิครับขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับผม